สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับนายคิวกับ TripTeaw Channel นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญจะพามารับประทาน อะไรนะ
ราเมง
ราเมง noodle กันนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ
ดีครับ
นิติกับคุณลิสนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า
ดีค่ะ
บาย
เอาว่าแต่อยู่ที่ไหนครับ
ไปเดี๋ยวพาไปเดินตรงไปเลย
อ่ะ
ตามมาตามมา
สำหรับร้าน Tomato Noodle นะครับ ตั้งอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS ศาลาแดงนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณทางออก1นะครับ ถ้าหากว่ามาจากรถไฟฟ้า BTS เนี่ยลงมาทางออก1แล้ว ให้มองทางด้านขวามือนะครับ จะมีซอยเล็กๆอยู่ เป็นซอยที่อยู่ถัดจากซอยธนิยะนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปจะเห็นร้านอย่างชัดเจนมากเลย เป็น ลักษณะสีแดงเขียนป้ายตัวใหญ่ๆว่า Tomato Noodle นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารนะ แล้วก็ด้านนี้เป็น 4 เมนูใหม่ อูด้ง บะหมี่โชยุท็อป โทฟูอะไรพวกนี้ นิติสั่งอะไรนะครับ
โอ้ยากเลยอะไรวะ
อย่าว่าแต่ติเลยครับมิโซะของพี่บะหมี่เย็น
มิโซะมิโซะ รสเผ็ด
ไซส์เอ็ม เมื่อกี้ของลิสอะไรนะต้มยำกุ้งต้มยำ
ต้มยำกุ้ง
กุ้ง
เพิ่มไข่ ที่ไม่ได้เข้ากับ
ก็ผัดน้ำส้มกัน
บรรยากาศภายในร้านนะครับ จะเป็นร้านที่ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ มีที่นั่ง น้อยมากนะครับ มีที่นั่งสำหรับ คือไม่สามารถเดินซ้อนกันได้เลยครับ ทางเข้าจะมีออก3ทาง ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยนั่งได้ทันทีเลยนะครับ ไม่สามารถ เลื่อนไปที่อื่นได้เลย ฉะนั้นถ้าเข้าต้องเลือกประตูด้วยนะครับ ภายในก็จะมีที่สำหรับพนักงานทำอาหารให้เรานะครับ เลือกที่นั่งแล้วก็สั่งอาหารรับประทานได้เลย
อันนี้อะไรอ่ะ
เห็ดหูหนู
ปลาหมึกเห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู
ดำ
โอเคครับ
ขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ครับ คนแรก
ตอนนี้เรายังเหลืออีก2เมนูที่รออยู่ นี่คืออะไรครับ มีกุ้งตัวใหญ่ๆด้วยมีไข่
มีกุ้งตัวใหญ่ๆ
ครับ
ไข่ มีไข่อยู่แล้วแล้วเราก็สั่ง
ใส่ของเพิ่ม
ไข่ต้มซอสอีก
เพิ่ม
เห็นไหม
ไข่คนละแบบเห็น
โอเคครับ
มาแล้วนี่
ครับ อร่อยไหมครับนี่
ยังเลย
ยังใช่ไหม อร่อยไหมครับ
ยัง
กินไหม
อีกรอบไหม
ไม่เป็นไร
นึกว่าถามอีกรอบ
ไม่เป็นไรครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย บะหมี่เย็นตันๆเนาะ
อ่า
เป็นบะหมี่แห้ง มีไข่ มีหมูด้วย มีแฮม มีเส้น เขาราดเลยไหมเนี่ย เหมือนบะหมี่แห้งปะ
ก็ลาได้นะ
อืมพี่ค่อยๆตักราดไปก็ได้
ชิมก่อนชิม
ชิมก่อน
ไม่หวานมันออกเค็มๆถ้าราดก็โอเค
ใช่เดียว
แต่ขอไม่ราดแล้วกัน โอเคครับ โอเคครับก็เป็นอันเรียบร้อยไปหนึ่งถ้วยแล้วกับก๋วยเตี๋ยวเย็นเนาะ
มันอิ่มหมดแล้วอะ
อันนี้นิติก็เรียบร้อยไปแล้ว
ใช่
อร่อยไหมครับ
ตอนแรกว่าไม่เผ็ดนะ พอกินหมดเผ็ด
เมื่อกี้เห็นนิติใส่พริกด้วยนี่
ใช่แต่ว่าใส่นิดเดียวนะไม่ได้ใส่เยอะ
ครับ
เผ็ด
บะหมี่เย็นก็ คือตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันจะเย็นนะแต่พอกินปุ๊บรู้แหละมันเย็นเย็นจากชื่อ
เผ็ด
นี่ครับเดี๋ยวเรารอคุณบีทก่อน ไม่กดดันครับไม่กดดัน
พูดเพราะ พูดเพราะจังเลย ทำว่าคนด้วย
ไม่ต้องกดดันครับ กินไม่สวยก็ไม่ได้ซะด้วยสิ
ร้อน ร้อน
คือนั่งเฉย
โอเคครับสำหรับร้านอะไรนะ
Tomato Noodle
Tomato Noodle ก็จะอยู่ตรงซอย ข้างๆร้านอะไรนะ
นะ นะ
ชื่อห้าง
ข้างๆธนิยะ
ข้างธานิยะนะครับตรงสถานี ศาลาแดงโอเค
ตลาดแดง
ก็ยังไงวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ลากันด้วย แบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ครับ
บ๊ายบาย
ดี